นิกกี้กับแอปนี้ดูน่ารักเชียว ออกกำลังกายหุ่น fit and firm ก้อยนัตตี้ดรีมถ่ายงานกับเจมส์จิรายุสวยหล่อมาก เอ็นดูทำตาแข็งใส่กล้องกับดรีมอภิชยาและพีพีกฤษฏ์
ลูกรักแอคชั่นพร้อมมากหนูอยากถ่ายงานด้วยนี่คะแม้จะไม่มีซีนก็ตาม
งานครับลูก แล้วมันไม่มีซีนมันไม่มีซีนที่ต้องมีหนูอ่ะ คือลูกค้าไม่ได้จ้างลูกครับ นะ อยากถ่ายด้วย อยากถ่ายด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ได้เขาไม่ได้จ้างเราอ่ะ เขาไม่ได้ให้มี เดี๋ยวงานอื่นนะ นะ ไปอยู่กับยายก่อนนะนะ โอเค รักรักแม่รักรักเก่งมากดาราลูก ดาราดวงดาวของแม่
ลูกรักเล่นกับคุณยายแบบไม่หลับไม่นอน
มันเขี้ยว
ว่าน ว่านจะเล่นนะครับ เล่นแล้วนี่มันกี่โมงแล้วลูก พรุ่งนี้มันมีตีห้าแล้วครับลูก แม่รักหนูที่สุดเลยครับ I love you so much ครับ